อ๋อ เซ็กซี่ โอ้ ตูดเป็นตูดเลยนะ นมเป็นนมเลยนะ โอ้โห อือหืออือหือ ตูดเป็นตูดเลยนมเป็นนมโอ้โห โอ้โห นมใหญ่บ้านรวย นมใหญ่บ้านรวย นะตูดเป็นตูดเลยนมเป็นนมมี slope โหนก เอานมใหญ่บ้านรวย โอ้ยโอ้โห นมใหญ่บ้านรวย โอ้โห โอ้โห โอ้นมใหญ่บ้านรวย อือหืออือหือนี่แหละ นี่แหละ perfect perfect เลย นมใหญ่บ้านรวยข้าวมวยอึม โอ้ ซีเกอร์ นี่แหละ นี่แหละสเปคพี่ leo Beer โอ้ยโอ้ย อืม ตูดเป็นตูดเลยนมเป็นนมมี slope โหนกอีกอ่ะอืม ชอบเจ็บนมใหญ่บ้านรวยมีมั้งไหมมีมั้งไหม นมใหญ่บ้านรวยมีไหม มีไหมอ่ะ นมใหญ่บ้านรวยนี่แหละสโลแกนเบียร์ล่ะเจอมีไหมล่ะ อือหืออือหือเซ็กซี่โอ้โห นั่นกี่ซีซีนะ ตูดเป็นตูดนมเป็นนมมี slope โหนกอีกหน่อยนึงอีกโอ้โห นมใหญ่บ้านรวย อือหือนมใหญ่บ้านรวย อือหือ นี่แหละสเปคเบียร์เลย นมใหญ่บ้านรวย อือหือ <laughs>